ที่อยู่ในมือของบอลลูนตอนนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงดวงตานะคะ ก็คือ U-Proviw นะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้เลยนะคะ เพราะว่าตัว U-Proviw นะคะ มีความสามารถในเรื่องของการลดปัญหาตาล้า ตาอ่อนเพลียนะคะ หรือปัญหาสายตาพร่ามัว และที่สำคัญนะคะ ยังลดโอกาสในการเกิดต้อกระจกชนิดต่างๆ ด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าทำไม U-Proviw ถึงเป็นกระแสแล้วก็นิยมกันมากในตอนนี้เลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ตัวนี้นะคะใน 1 แคปซูลนะคะ มีสารสกัดถึง 1,000 มิลลิกรัมนะคะ ซึ่งถือว่ามากกว่าเจ้าอื่นๆ ในท้องตลาดเลยนะคะ ซึ่งทำไมต้องทำให้มีสารสกัดถึง 1,000 มิลลิกรัมรู้ไหมคะ เพราะว่าเราต้องการที่จะให้ทาน 1 แคปซูลนะคะ ก่อนนอนแล้วเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนนั่นเองค่ะ ลำดับต่อมานะคะ เรื่องสารสกัดนะคะที่เด่นมากๆเลยก็คือ Optilut ค่ะ ซึ่ง Optilut นะคะเป็นนวัตกรรมจากประเทศอเมริกา ที่ทำการสกัดลูทีนจากดอกดาวเรืองที่ไม่ผ่านการตัดแต่งพันธุกรรม และที่สำคัญนะคะ เป็นวิธีการสกัดโดยธรรมชาติทำให้ได้สารสกัดสำคัญนั่นก็คือลูทีนชนิดเอสเทอร์ ที่มีความสามารถในการดูดซึม และใช้งานได้ดีกว่าลูทีนชนิดทั่วไป แล้วยังมีสารสกัดที่ดีต่อดวงตาอีกเยอะแยะมากมาย อย่างเช่นบิลเบอรี่นะคะบิลเบอรี่ที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงเลนตา ลดอาการตาแห้ง และยังทำให้เราสามารถมองเห็นที่มืดในที่ที่มีแสงสว่างน้อยๆ ได้ดีค่ะ แอสตาแซนทีนนะคะที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงเลนตา และช่วยการมองเห็นภาพซ้อนได้ดีค่ะ สารสกัดจากดอกดาวเรืองที่ช่วยในเรื่องของการลดจอประสาทตาเสื่อม และยังช่วยกรองแสงสีฟ้ารวมไปถึงแสงแดดที่มาทำร้ายในส่วนของเลนตาด้วยค่ะ สารสกัด blackcurrant ที่ช่วยในเรื่องของการทำให้ลดอาการตาอ่อนล้า และยังช่วยต้านอนุมูลอิสระที่จะเกิดขึ้นในดวงตาค่ะ วิตามิน A ที่ช่วยมองเห็นในที่ที่มีแสงน้อย และยังช่วยมองเห็นสีสันได้ดีนั่นเองค่ะ โอเมก้า 3 จากน้ำมันสาหร่าย ที่ช่วยลดอาการตาแห้งหรือตาล้า จากการที่เราจ้องหน้าจอเป็นเวลานานๆ และที่สำคัญนะคะ ยังช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลความดันในลูกตาด้วยค่ะ สารสกัดจากโกจิเบอรี่ช่วยลดความเมื่อยล้า และการระคายเคืองดวงตา สารสกัดจากซีบัคทอนที่มีโอเมก้า 7 สูง ช่วยลดอาการอักเสบและอาการตาแห้ง ส่วนวิธีการทานนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ แค่เพียงวันละ 1 แคปซูลเท่านั้นค่ะ เพราะว่าใน 1 แคปซูลนะคะ มีส่วนประกอบถึง 1,000 มิลลิกรัม อย่างที่บอลลูนได้บอกเบื้องต้นไปแล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะ ใน 1 กล่องนะคะ มี 30 แคปซูลค่ะทำให้เราสามารถทานกันไปยาวๆได้ถึง 1 เดือนกันเลยนั่นเองค่ะ ซึ่งถือได้ว่าผลิตภัณฑ์ U-Proviw นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลดวงตาได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะบอลลูนไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไม U-Proviw นะคะ ถึงได้เป็นกระแสแล้วก็ฮิตกันมากๆในตอนนี้เลยค่ะ